โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ โคกระบือเป็นเครื่องมือสำคัญในการประกอบอาชีพของเกษตรกรไทย แต่ในอดีตมีเกษตรกรจำนวนมากไม่มีโคกระบือเป็นของตนเอง ต้องเช่าผู้อื่นมาใช้ในราคาแพง พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงทรงมีพระราชดำริให้กรมปศุสัตว์จัดตั้งธนาคารโคกระบือ โดยให้ยืมเพื่อการผลิตหรือให้เช่าซื้อเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจน ให้มีโคกระบือไว้ใช้แรงงานเป็นของตนเองในการทำการเกษตร
วัตถุประสงค์หลักนะครับก็เพื่อจะช่วยให้เกษตรกรที่ยากจนทั่วประเทศได้มีโคหรือกระบือไว้ใช้แรงงาน และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เป็นการก่อให้เกิดรายได้ และก็เป็นทำให้เกษตรกรมีอาชีพครับ ปัจจุบันยังมีเกษตรกรที่อยู่ในความดูแลของโครงการอีกจำนวน 118,000 กว่าราย และก็มีโคกระบืออีกจำนวน 130,000 กว่าตัว ซึ่งเกษตรกรและโคกระบือกระจายตัวอยู่ในจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ
เราได้รับการสนับสนุนโคและกระบือมาจากกรมปศุสัตว์นะคะ ในพื้นที่สมัยแต่ก่อนโคและกระบือในพื้นที่มันมีน้อยลง พอมีโครงการตามพระราชดำริเข้ามาทำให้โคและกระบือในพื้นที่เพิ่มขึ้น ความมั่นคงสำหรับอาชีพของธนาคารโคและกระบือนะคะ ที่เราได้รับการสนับสนุนมาจากกรมปศุสัตว์มีความมั่นคงในชีวิตเพิ่มขึ้นค่ะ ชีวิตเกษตรกรจากทำพืชเชิงเดี่ยว เราก็ได้มีอาชีพเสริมคือเลี้ยงโคและกระบือทำให้เรามีเงินส่งลูกเรียน มีเงินหมุนเวียนในครอบครัวได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กรมปศุสัตว์ได้จัดทำโครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาต่อกรมปศุสัตว์และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าประกอบด้วย 3 กิจกรรมหลัก 1. กิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือ 2. กิจกรรมมอบกรรมสิทธิ์โคกระบือให้แก่เกษตรกรที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ กิจกรรมที่ 3 นะครับเป็นกิจกรรมบริการด้านสุขภาพสัตว์ของธนาคารโคกระบือในวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 โดยได้จัดพิธีสงฆ์และพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน 721 ตัว โดยจะนำไปมอบให้เกษตรกร ภายใต้ระเบียบและหลักเกณฑ์ของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ
โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ถือได้ว่าเป็นโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกร โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินงาน ประกอบกับมีการทำงานบูรณาการร่วมกันในพื้นที่อย่างเป็นระบบสนับสนุน ให้มีการรวมกลุ่มเกษตรกร และให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารโครงการเพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง ตลอดจนมีการต่อยอดการใช้ประโยชน์ เช่น การใช้ข้อมูลสัตว์เป็นปุ๋ยในไร่นา และการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่นเป็นต้น เกษตรกรที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ กองงานพระราชดำริ และกิจกรรมพิเศษ กรมปศุสัตว์ และส่วนภูมิภาค สำนักงานปศุสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทั่วประเทศ